สวัสดีค่ะวันนี้เราไปซื้อของนะคะ เป็นพวกปลาหมึกกับหอยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ นี่หอยนะคะ นี่นะคะ หอยนะคะ เรามาดูนะคะ หอยนี่ตัวใหญ่มากเลยจ้ะ แกะ เขาแถมให้ด้วยนะคะ นี่หอยนะคะ เห็นไหมคะ หอยเนี่ยทอดอร่อยมากเลยจ้ะ นี่นะคะ เนี่ยทอดอร่อยนะคะ ทอดหอมมากเลยนะคะ หอยนะคะ นี่ หอยตากแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ เอาไปทอดออกมาทานนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็ดี กินกับข้าวก็ดี นี่ค่ะ โลนึงก็ หลายตังค์เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ารู้จักกันเขาก็แถมให้เราเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องหอยนี่เราไม่ต้องนะคะ เราต้องเอาไปแช่นะคะ แช่เย็นนะคะ ไม่ให้แช่เขาจะอยู่ได้นานเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ หอยนะคะ นี่ก็มาดูปลาหมึกนะคะ นี่เราสั่งซื้อสองอย่าง เขาจะแถมนี่ไงค่ะเขาแถมมาให้เพราะเราซื้อเยอะใช่ไหม เขาก็แถมหอยมาให้นะคะ หอยกินนะคะ นะคะ หอยแห้งนะคะ หอยตากแห้งนะคะอันนี้ตัวนี้เขาเราซื้อตัวใหญ่นี่ก็จะแถมตัวเล็กมาให้เรา นี่นะคะ พอรู้จักกันนะคะเขาก็เลยแถมให้เดี๋ยว เวลากินก็เนี่ยเขาจะแบ่งไปต่างจังหวัดด้วยเนาะไปทอดกิน ค่ะนี่นะคะ แล้วมาดูปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกถุงนี่นะคะ เห็นไหมคะถุงใหญ่เลย ซื้อทีก็ แบ่งกันไป นะคะไม่ใช่ราคาของทะเลก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ นี่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกที่ทอดแล้วกรอบค่ะ ต้องไฟแรงๆ ปลาหมึกนี่ก็ทอดกรอบนะคะ เราซื้อแบบนี้นะคะ ก็เตรียมของไว้พร้อมนะ นี่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกนี่ เอา ปลาหมึกทอดกรอบ ทอดต้องไฟแรงนะคะ ไฟแรงเขาจะกรอบเลย เห็นไหมคะฝ่ามือของเรานะ นี่ค่ะก็เป็นคลิปนะคะว่าเราไปไหนมาเราซื้ออะไรมาเราก็จะมาแนะนำนะคะ ว่านี่ก็เป็น ราคาแพงเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่บอกราคาแล้วกันนะ ราคาแพงนะคะ ก็อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ ก็เราซื้อไปแบ่งญาติด้วยนะคะ ที่ต่างจังหวัดนะคะให้เขาได้กินเหมือนเราบ้างนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งหอยมีทั้งปลาหมึกนะคะอันนี้เรายังซื้อไม่ครบนะคะเดี๋ยวเราก็จะซื้อมาอีกนะคะเพื่อว่าแบ่งญาติๆนะคะ ญาติๆนี่นะคะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ